บนหัว เอาหมุนได้ไหมเนี่ยหมุนได้ไหมเนี่ยหมุนได้ไหมเนี่ย หมุนได้ไหมหมุนได้ไหมหมุนได้ไหม ขอแบบดังๆนะคะ วางนะคะ นิ้วโป้งสองนิ้วขยับไปมา ลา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 ทำให้เราสุขใจ ร้องได้ไหมคะ
ได้
หนึ่งสอง นิ้วชี้สองนิ้วขยับไปมา ลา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 ทำให้เราสุขใจ ร้องได้ช่วยด้วยนะคะ ช่วยร้องได้ไหมคะ
ได้
นิ้วกลางสองนิ้วขยับไปมา ลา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  ทำให้เราสุขใจ
โอเค
นิ้วนางสองนิ้วขยับไปมา ลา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 
โอเค วันนั้นอาทิตย์ร้องไห้
ทำให้เราสุขใจ
โอเค ไม่ว่าตอนนั้นอาทิตย์ร้องไห้
อาทิตย์ไม่ร้องแล้ว นิ้วสุดท้ายนิ้วอะไรคะ
โอเคไปมา
นิ้วสุดท้ายนิ้วอะไร นิ้วที่เล็กที่สุดค่ะ นิ้วก้อยสองนิ้วขยับไปมา ลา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  ทำให้เราสุขใจ หัวใจอยู่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หัวใจอยู่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามือแตะผม ช่างหน้าชมหน้าชมจริงๆเอามือแตะแก้มหน้าชะแลมหน้าชะแลมจริงๆเอามือแตะไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆเอามือแตะอก ช่างตลกช่างตลกจริงๆเอามือวางบนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆน่ารักหรือยังคะ น่ารักหรือยังคะ
แล้ว แล้ว
ตอนนี้แม่เก๋ขอเช็คชื่อลูกก่อนว่าลูกมาครบไหม ถ้าใครมาแล้วให้ยกมือนะคะ น้องดีน่าค่ะ
จ้า
น้องเหนือค่ะ
ครับ
น้องอาเธอร์ค่ะ
ครับ
น้องไตเติ้ลค่ะ
ครับ
น้องพัตเตอร์ค่ะ น้องอาทิตย์ครับ น้องออมแอมค่ะ ค่ะวันนี้ห้องเรียนเรามาครบนะ ลูกจ๋าลูกท่องตัวเลขของเราได้หรือยัง
ครู ด้วย
พร้อมไหมคะ
อ๋อ
ลูกท่องพร้อมกันได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้
แล้วเสียงต้องดังนะคะ หนึ่งสองสาม
หก สองสาม
เลขหนึ่ง
หนึ่งเสาต้น
เลขสอง
คอเป็ด
เลขสาม
ปีเสื้อ
เลขสี่
เรือไป
เลขห้า
ห้าเต่าขอ
เลขหก
นกตี
เลขเจ็ด
เรืองู
เลขแปด
แว่นตา
เลขเก้า
เก้าหัวโต
เลขศูนย์
ไข่ต้มไข่ต้ม
เยี่ยม เยี่ยมมากมากทีนี้แม่เก๋จะเปิดตัวใหญ่ให้ดู
เจ้าก็ปี
ลูกจ๋าท่องให้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
อ้าวหนึ่งหนึ่ง
เสาธง
เลขสอง
คอเป็ด
เลขสาม
ปีเสื้อ
เลขสี่
เรือใบ
เลขห้า
หลักขอ
เลขหก
ปีนกหวี
เลขเจ็ด
เหมือนงู
เลขแปด
แว่นตา
เลขเก้า
หัวโต
เลขศูนย์
ไข่ต้มไข่ต้ม
ไข่ต้ม เออวันนี้แม่เก๋มีตัวนี้มาให้
แมลงอะไรอ่ะ
แอนแอนแอ
คือแมลงอะไรอ่ะ
น มันคือตัวอะไรคะ
แมลงฉันน่ากลัว
ม้า
กลัว
แมลงอ้าว ตัวใหญ่มาก
มีเสาธงด้วย
มีเขาด้วย
แต่มันจะกัด
ฮะ
แต่มันจะกัด
เลขหนึ่งมีมันน้องเหนือบอกว่ามันมีอะไรคะ
มันมีเสาธงด้วย
เสาธงคือเลขอะไรลูก
คือเสาธง
เสาธงคือเลขอะไร ใครตอบได้ว่าเสาธงคือเลขอะไรคะ
เลขสอง
โอเคเลขหนึ่ง มันมีแมลงตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัว ใช่ไหมคะ
ใช่
อ้าวเกาะกิ่งไม้เนี่ยมีแมลงตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัว หนึ่งตัวเท่ากับเลขอะไรคะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งคืออะไร
หนึ่ง เลขเสาธง
เลขเสาธ
เกิน
ง เลขหนึ่งคือเลขเสาธงเหมือนกันเหมือนกันกับตัวไหนพี่เหนือออกมาชี้สิคะ
เหมือนกัน อันไหน
พี่เหนือออกมาชี้สิคะลูก เหมือนกันกับตัวไหน โอเคตบมือให้พี่เหนือหน่อยค่ะ
มี
เอ
คุณครูมีผีเสื้อด้วย
๊ เดี๋ยวเราดูอีกก่อนนะ
คุณครูมีผีเสื้อด้วย
ลูกจ๋า
เป็ดด้วย จ้า
มันไม่ใช่ผีเสื้อ มันคือจักจั่นที่กำลังบินอยู่มันก็เลยมีปีกกำลังบินอยู่ แล้วเรามาดูว่าจักจั่นมันมีกี่ตัว
แต่มันไม่อยู่ในนี้
ลูกจ๋านับช่วยแม่หน่อย หนึ่งตัว
หนึ่ง
แล้วก็มีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเป็นสองตัว
ว่า
ในนี้กิ่งไม้นี้มีจักจั่นสองตัวเท่ากับเลขอะไรคะ
ขอเป็ด
เลขคอเป็ดคอเป็ดคือเลขสอง
เป็ด สอง คุณจะมา
ใครจะรู้ว่าเลขสองมันเท่ากับตัวไหน
คุณเต้น
เอาคุณไตเติ้ลมาชี้หน่อยไหนเลขสองคอเป็ด อ๋อถูกต้องไหมคะ อ่ะตบมือให้ไตเติ้ลหน่อย
ต้อง
ว้าว เอ๊ะแล้วเลขอะไรอีกเนาะ
แมลงวัน
แมลงวันมันไม่ใช่แมลงวันมันคือจักรจั่น อ้าวมานับดูซิมีจักรจั่นกี่ตัวตัวใหญ่หนึ่งตัว ตัวเล็กตัวเล็กอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีตัวด้วงอีกหนึ่งตัวเป็นหนึ่งสองสาม เป็นสามตัว
มันมีผีเสื้อด้วย
สามตัวเท่ากับเลขอะไรคะ
ผีเสื้อ
เยื่อ
เลขผีเสื้อคือเลขอะไร
เลขสอง
เลขอะไรคะ
เลขสามเลขสาม
เลขสามพอตเตอร์เลขสามคือตัวไหน พอตเตอร์จ๋าเลขสามคือตัวไหนลูก ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้อง
อ่ะตบมือให้พอตเตอร์หน่อย โอ้ยเยี่ยม
อ่า
ว้า ว ว้าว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 โอ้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 
ตัวอะไรมา
โอ้ทำไมกิ่งนี้เยอะจัง
มีเยอะ เอ้ยมันมีเยอะมันมีเยอะด้วย
เยอะมาก โอ้โห
มันเยอะ
มันมีตัวที่มีเขาตัวเล็กด้วย มันตัวที่มีปีกอ่ะลูกนับก่อนลูกหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สา ม สี
สี่
่
ว้าวมันมีทั้งหมดสี่ตัว เลขสี่คือเลขอะไรคะ
เรือ
เลขเรือใบ
ไป
ใครจะบอกได้ว่าเรือใบอยู่ตรงนี้ตรงไหนคะ
อมแอม
ออมแอมได้ไหมคะ เอาเอาออมแอมมาออมแอมมาไหนเลขเรือใบอยู่ตรงไหนคะลูก ตบมือให้ออมแอมหน่อย เอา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 อยู่ไหนอีกเนาะ อยู่ไหนอีกเนาะ โอ้ยกิ่งนี้ก็มี
ตะขอ ขอ
ฮะ
ขอ
ลูกรู้เลยเหรอว่ามันเป็นตะขอแต่ตอนนี้ลูกต้องนับก่อนนะหนึ่ง
หนึ่ งสอง
สองสาม
สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้า
มีห้าตัวเลขห้าตะขอดีน่ารู้ไหมคะเลขตะขออยู่ตรงไหน อ่ะดีน่าลองมาชี้หน่อยค่ะ ถูกต้องไหมคะเพื่อนๆอ่ะตบมือให้ดีน่า
ถูกต้อง
ลูกแม่เก่งมาก เอ้าเลขห้าคืออะไรคะ เอ้าในมือแม่เก๋เลขห้าคืออะไรคะ
ตะขอ
ตะขอเลขสี่คืออะไรคะ
เรือใบ
เรือใบ เลขสามคืออะไรคะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
เสื้อ เสื้อ
เลขสองคืออะไรคะ
คอเป็ดเรือเป็ด
คอเป็ดโอ้โห เลขหนึ่งคืออะไรคะ
คอทอง
โอ้ยเยี่ยมเลยตบมือให้ตัวเอง ตายแล้วลูกแม่เก่งจังเลย อ้า อ้า เดี๋ยวแม่จะเอาไว้ให้ลูกนับ
เอาได้ทางนั้น
ฮะลูกอยากฟังนิทานนางเงือกเหรอคะ
แม่หนูว่านิทานนั้น
อยากฟังนิทานนางเงือกเป็นคุณครูก่อนจะฟังนิทานนางเงือกท่องให้แม่กี่ฟังก่อนได้ไหมล่ะ
ได้
อ้าว แม่ขอตัวแทนหนึ่งคนใครจะพูดเอาคนที่เสียงดังที่สุดในห้องใครจะพูดให้เพื่อนฟังยกมือ
คุณจะเต้นดีนะ
ฮะ
เตอร์
ให้น้องดีน่าได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้
อ้าวดีน่ายืนเลยค่ะ หนึ่งสองสามเลขหนึ่ง
สองต้น
เลขสอง
ต้นหมดแดง เข้ามานี่เจื้อ เรือไป ห้าจับตัวเจ็ดหัว มด ไปหัว เจ็ดใช่หัวตา เก้าหัวโต เจ็ดหัวตุ้ม
อ่ะตบมือให้ดีน่าค่ะ เยี่ยม
เก่งมด
อ้าวตามสัญญาจะฟังนิทานเรื่องอะไรคะ
นางนางเงือก
อ้าวหยิบมาให้แม่เก๋หน่อยเร็วอ่า
มีสิงโตด้วย มีเสือด้วย มีเสือด้วย
เอาแบบไหนจะเอาตัวนั้นหรือจะเอาตัวนี้
เอาตัวนั้น
เอาตัวไหน
ตัวนี้
อ้าว ทำไมบางคนเลือกตัวนี้บางคนเลือกตัวนั้น
เขาจะเอา
อาเธอร์จะเอาอันไหนครับ
เจ้าช้าง
จะเอาช้างเพื่อนอยากฟังนิทานช้างอ่ะ
จะเอาสิงโต
เราจะฟังนิทานเงือกหรือนิทานช้าง
ทางช้าง
เอาช้างเหรอคะ
ใช่
อ่ะงั้นหยิบช้างมา
ช้าง
เลยค่ะ
คุณครูมีลิงด้วย
อ้าวไปถึงนิทานลิงแล้วตอนนี้จะฟังตัวไหนเอา จะฟังช้างจะฟังเงือกหรือจะฟังลิง
ฟังช้าง
อ้าวฟังช้าง
ไม่มีผ่านด้วย
เอาถ้าจะฟังช้าง
ที่มี
หันหน้ามา
มีมดด้วยเจอมี
หันหน้ามา
มีแอปเปิ้ล
พี่อาเธอร์ค่ะพี่อาเธอร์เชิญฝั่งนี้ค่ะ
แต่ มันกำลังกินแอปเปิ้ลอยู่ อร่อย
เออนั่งเลยค่ะ ปิดตาไว้ก่อนปิดตาไว้ก่อนปิดตาไม่มิดดวงอาทิตย์จะเข้าตา พ่อแม่ทำนาได้ข้าวเม็ดเดียวจ๊ะเอ๋ อ้าว นั่งให้สวยค่ะเอามือวางบนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆนิทานเรื่องเพื่อนจ๋าช่วยด้วย มีสัตว์หลายตัวเลยค่ะตัวแรกตัวอะไรคะ
สิงโต
โต ตัวอะไรคะ
ช้าง
ตัวอะไรคะ
กวาง
ตัวอะไรคะ
เสือ เสือ
ตัวอะไรคะ
นก
เอ้าถ้าเกิด เอ๊ะมันมีหลายตัวเราลองนับรวมกันได้ไหม หนึ่ง
สอง
สองสาม
สี่
ห้า
ห้า
เลขห้าคือตัวอะไรคะ
ช้าง
No ทีเนี้ยเลขห้าคืออะไร
เรือใบ เรือ จะไป
หืม
จะไป
เรือใบเลขสี่
เรือใบ
เลขห้าคืออะไร
ตะขอตะขอ
อ๋อตะขอ หนึ่งสองสามสี่ห้าเลขห้าตะขอโอเค แอนแอนแอนเอาช่วยแม่เก๋เปิดหน่อย
ช้างแล้ว ช้างเล่นช้างสายดู
ช้างน้อยไปเล่นทรายแล้วเจออะไรคะ เจอทรายดูด
สายดูใจดู
ขึ้นจากบ่อทรายไม่ได้
เอาขาขึ้นไม่ได้
ไม่ได้เลยทรายดูด
เอาเชือก
ช่วยด้วยช่วยด้วยมีใครได้ยินไหม มาช่วยช้างหน่อย
ช้าง
อ่ะ
ช้าง
เปิดอื
เสือไปช่วยช้าง
อ
เสือเหรอ
ใครใครเดินผ่านมาเจอคะ
เสือ เสือ
ช้างเธอเป็นอะไรฉันโดนทรายดูดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วย พี่เสือไปเอาอะไรมาคะ
ช้าง เชือก
เอาเชือก เอาเชือก เอาช้างจับเชือกนะ เอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยังขึ้นไม่ได้ เราต้องไปตามคนอื่นมาช่วย เอ็นเอ็นเอ็นตามใครคะ ตามกวาง กวางกวางมาช่วยหน่อย กวางจับเสือ เสือดึงช้าง อ้าวมีกี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามเลขสามคือเลขอะไรคะ เลขสามคือเลขอะไรคะ
เสือ
เอ้ามีสามตัวละหนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามก็ยังไม่ขึ้น ตามใครมาอีก
จิงโต
ตามใครคะ
จิงโต
สิงโตจับกวาง กวางจับเสือ เสือดึงช้าง ตอนนี้มีสัตว์กี่ตัวลูกหนึ่ง
สองสามสี่
เลขสี่คือเลขอะไรคะ
คนเลขขอเป็ดขอเป็ด
หืม
เรือเรือไป
เลขสี่คือเลขเรือใบ เอาดึงเอาอีกออกแล้วอีกก็ยังไม่ขึ้น ไปตามเพื่อนมาอีกอ๋อมีใครมาได้
นก
นก เอานกจับ
เสือ
สิงโต นกจับสิงโต สิงโตจับกวาง กวางจับ
เสือ
เสือดึง
ช้าง
นับก่อนว่ามีกี่ตัวแล้วหนึ่ง
สองสามสี่ห้า
ห้าตัว คือเลขอะไรคะ
เรือตะขอตะขอ
อ๋อเลขห้าตะขอ เอ้าใกล้จะขึ้นแล้วใกล้จะขึ้นแล้ว เอ้า
ช้างขึ้นได้แล้ว
ขออีกครั้งหนึ่งแรงๆนะ ขึ้นแล้วขาหนึ่ง
ขึ้นได้แล้ว
เย้ช้างขึ้นได้แล้ว แล้วเด็กๆก็เล่นด้วยกันแล้วสัญญาว่า เราจะไม่ไปเล่นใกล้ทรายดูดอีก และเวลามีเพื่อนขอความ ช่วยเหลือ เราจะรีบมาช่วยเพื่อน ตบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
คุณครูมีช้างอ้วนด้วย
มีช้างอ้วนด้วย เอ้า เสือ
เสือ
Tiger
และจู
สิงโต
สิงโต
Lion
ไลออน
กวาง
กวาง
Deer
เสือ
ช้าง
ช้าง Elephant
Elephant
Elephant นก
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 Bird
Bird
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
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 สาม สาม
สาม
สี่ สี่ ห้า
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 หก ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
เลขห้าคือเลข
เลขจากสอง
โอ้ เก่งมากตบมือให้ตัวเอ
ใจ
ง
ด้วย
เอาขอตัวแทนหนึ่งคนท่องก่อน ใครจะเป็นคนท่องคำคล้องจองให้แม่ฟัง ใครอาสาคะยกมือ
ต้อง
ขอหนึ่งคน เมื่อกี้ลีน่าท่องแล้ว รอบนี้ให้ใคร
ออเทอร์
ฮะ
ออเทอร์
ให้อาเธอร์ ไหวไหมอาเธอร์ เอายืนตรงครับ หนึ่ง สอง สาม เลขหนึ่ง
สอง
เลขสอง
หก
เลขสาม
ผีเสื้อ
เลขสี่
เสื้ออะไร
เลขห้า
ตักคอ
เลขหก
นกหวีด
เลขเจ็ด
เหมือนงู
เลขแปด
แว่นตา
เลขเก้า
หัวโต
เลขศูนย์
ไข่ต้ม
โหตบมือให้อาเธอร์ค่ะอาเธอร์นั่งลงค่ะกอดอกเดี๋ยวไม่กี่แจกอุปกรณ์ถ้าเขียนเลขเสาธงสวยเดี๋ยวเล่านิทานเพิ่ม เอเอ เอเอ ใครจะเขียนได้ เวลาเขียนไม่ต้องไปยุ่งกันนะคะ เวลาเขียนตั้งใจเขียนงานของใครของมันนะ สีแดง
สีแดง
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สีส้ม อย่าคิดขอบคุณคร
ครัับ
บ สีม่วง ขอบคุณค่ะ สีอะไรอีกนะ สีเขียว พี่พัตเตอร์ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับสี
บ จ๋า
อาทิตย์เขียน
อาที่ต้องเขียนเลขพี่เหนือขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ เดี๋ยวนะพี่เขียนหาสีชมพูพี่ดีน่าขอบคุณค่ะ
เขียน ขอบคุณจ้า
อาเธอเอาสีอะไรดีลูก
โอ้โหมีแมงมุมด้วย
ตรงไหนคะ
อยู่ที่สีมุม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าวฟังคำสั่งนะ
มี
ลูกรักของแม่
ด้วย
ลูกรักของแม่เขียนตัวเลขนะคะ
ไม่มี
อ้าว แม่ให้ดูเป็นแบบลูกจะเขียนตัวเลขตัวอะไรคะ
เลขเลขเต่าตอง
เต่าทอง อ่าลองเลยค่ะแล้วเอามาเล่าให้แม่ฟังอาทิตย์เสร็จหรือยังลูกมา มาค่ะมาค่ะ ยืนตรงค่ะ ยืนตรงค่ะ นี่เลขอะไรคะ เสา ธง เลขหนึ่งครับ ครับแม่เขียนชื่ออาทิตย์
อาทิตย์
อ้าวอาทิตย์เขียนใช่เลขหนึ่งไหมลูก ถูกต้องไหมคะอ่าตบมือให้อาทิตย์ด้วย เยี่ยมอ่ะอาทิตย์มานั่งฝั่งนี้เลยค่ะ
และเอาจงใจ
ค่ะใครเสร็จแล้วมาพี่ไตเติ้ลมา โอ้โห พี่ไตเติ้ลเลขอะไรคะ
เลขเสาธง
เลขเสาธงเรียกว่าเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
อ้าวเชิญค่ะตบมือให้พี่ไตเติ้ลพี่ไตเติ้ลถูกต้อง ใครที่เสร็จแล้วมาบอกแม่นะคะพี่ไตเติ้ลถูกต้องพี่อาทิตย์ถูกต้อง มาเลยค่ะใครเขียนเสร็จแล้วมาบอกแม่นะคะ ขีดเสาธง ขีดขีดขีดเอาแบบนี้เอาแบบนี้เสร็จไหมลูกมาค่ะ อันนี้เลขอะไรคะ
เลขเสาธง
เลขหนึ่งเสาธง พูดใหม่ลูกเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เสาธงครับ
เสาธงครับ
อ้าวถูกต้องไหมคะ
เสาธงมี
อ่าขอบคุณค่ะจ๋าลูก
โปด้วย มีโปด้วย
ครับเอานั่งรอเลยครับ พี่อาเธอร์อาเธอร์เลขหนึ่งเสาธงค่ะ เอาใครอีกพี่นีน่าเสร็จหรือยังคะ
ยัง
ยังเหรอคะ น้องเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้ว
มาค่ะมาบอกคุณครูค่ะ
มันมัน
ว้าวมาค่ะ
คงมันน้อย
มันน้อยบอกลูกเลขอะไรคะ
ใช่ค่ะ
เลขเสาธงถูกต้องค่ะ
เขียนไปเร็ว เร็ว
อ้าวเหลือใครเอ่ยอ่ะขยับมาค่ะ
เร็ว
เหลือพี่เหนือพี่เหนือเสร็จไหมลูกมาเลยค่ะ
โอเคแต่ว่าจะทงเลยจะคือหมดเลย
โอ้โหหนูวาดเสาธงเยอะแยะไปหมดเลยเหรอ
ใช่
เก่งมากเก่งมากมาค่ะมาค่ะขอบคุณค่ะนั่งรอเลย
นี่ ระบายสีเราเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะมาเลยค่ะ
เขาจะมาไทยเขมร
เลขอะไรคะ
ท่านเหนือ มันก็มีทหารด้วย
เลขหนึ่ง
มันตัวเสร็จแล้ว
เลขหนึ่งเสาธงโอ
มีรถถังเสร็จแล้ว
้
ผม
ดีนะ
เก๋นั่นไงอ่ะไดโนเสาร์เสร็จแล้ว
ถูกต้องค่ะ พับพัตเตอร์เสร็จไหมลูก
ไดโนเสาร์
มาเลยค่ะ
แอบเก๋
เลขอะไรคะ
ได ไดโนเสาร์เออ
เลขหนึ่งเสาธงเยี่ยมเลยค่ะ
มีโพมีรถแมคโครนั่นไง ไม่ใช่เอาแอบเลย ของไป
โอ้โห
มาเลยเขาได้เขา
อ้าว เด็กๆจ๋า
จ๋า
เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเพื่อนๆค่ะเอานั่งลงนะคะ
นี้ โอเค
ครับ
ไม่รู้ว่าถ้าพูดเออ ไม่รู้ถ้าพูด รถถัง
ตอนนี้อย่าเพิ่งคุยเรื่องรถถัง อันนี้ใช่เลขหนึ่งเสาธงไหมคะ
ใช่
ใช่ อ้าว เรามาเช็คงานเพื่อนๆ
ไอ้ของนั้นนะ
อ้าวของดีน่าใช่เลขหนึ่งเสาธงไหมคะ
ใช่
โอเค ของน้องเหนือใช่เลขหนึ่งเสาธงไหมคะ
ใช
แล้วก็เป็นเลขหนึ่งที่เยอะแยะไปหมดเลย
่
ของออมแอมใช่เลขหนึ่งเสาธงไหมคะ
ใช่ ใช่
โอ้โห อาเธอร์เลขหนึ่งตัวโตมาก ใช่เลขหนึ่งเสาธงไหมคะ
ใช
ใช่่ พี่ไตเติ้ลใช่เลขหนึ่งเสาธงไหมคะ
ใช่
โอ้ ของพี่อาทิตย์ใช่เลขหนึ่งเสาธงไหมคะ
ใช่ใช
แสดงว่าลูกเขียนถูกต้องหมดเลย
่
ตบมือให้ตัวเองค่ะ ทั้งหมดยืน ทั้งหมดนั่ง ทั้งหมดยืน ทั้งหมดยกขาหนึ่งข้าง ยกขาหนึ่งข้าง เร็ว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 ยืนยกขาหนึ่งข้าง ยกขาหนึ่งข้าง เอาขาลง ทั้งหมด ยกแขนหนึ่งข้าง ทั้งหมด ยกแขนสองข้าง ทั้งหมด กระโดด ตึ๊บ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  อ่าทั้งหมดตรง เก่งมาก